สวัสดีค่ะ วันนี้ <coughs> สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับช่อง Ellie Jeab กันแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Identity V กันนะคะ วันนี้เราจะเล่นในโหมดทารอตกันนะคะ เดี๋ยวเราไปหาห้องกันเลยนะคะ เราจะเล่นทารอตในเป็นราชานะคะ เดี๋ยวจับห้อง เดี๋ยวถ้าได้ห้องเดี๋ยวเราจะมาเรียกกันใหม่นะคะ วันนี้เพื่อนของเรา <laughs> กิกี้จัง ยังไม่ได้มาเล่นด้วยเนาะ เดี๋ยวได้ห้องแล้ว เอ้ย เดี๋ยวคลิปต่อไปอาจจะมีกิกี้จังมาด้วยกันแล้วกันนะคะ วันนี้อาจจะยังไม่มีเนาะ คู่หูยังไม่มา รอห้องต่อไปค่ะ ได้ห้องแล้วทุกคน มีคนไม่กด เท่ากับว่าไม่ในห้องหรอ กอดอค่ะเร็วๆ กอดอ <coughs> เพิ่งตื่นนอนนะคะ ก็เลยเสียงประหลาดๆหน่อย อ้าว ในห้องทุกคนเขาไม่กดนะ ไม่นะ ไม่นะทุกคน คนที่ดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ โอ้ พูดถึงแล้วห้องก็ได้เลย มา เรียบร้อยทุกคน เราได้ห้องแล้วนะคะ ไปดูกันเลย เราจะได้เป็นราชาหรือไม่ มารอรุ้นกันนะคะ อุ๊ย หน้าจอค้าง โบสถ์สีชาติ เป็น hunter เปลี่ยนได้ไหม เปลี่ยนเป็น hunter ได้ไหม ฮะ สามหน้าเลยเหรอ เจ้าเล่นสามหน้ากันหรือ งั้นดิฉันก็จะต้องเล่น เดี๋ยว เล่น เอ้ย ไม่ใช่ ตัวนี้แหละ นี่แหละ เครื่องแต่งกายเปลี่ยนไหม เรามีเครื่องแต่งกายไม่เยอะนะคะ เอ้ย เป็นแค่บาระอยู่ เอ้า เครื่องแต่งกายให้บาระ ตกใจหมดเลย ถ่วงเวลาไป วิแจ็คเหรอ แจ็คเลยเหรอ แจ็คเหรอ จบแน่เลย ทุกคน ตอนแรกที่เราเห็นว่าเป็นแจ็คนางเปลี่ยนตอนวีสุดท้ายเป็นกวางแบบจบเลยนะ ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่าก็ต้อง ฝากภาระอันยิ่งใหญ่นี้ <laughs> ให้กับอัศวินฝั่งเราด้วยนะคะ ข้อมูลอะไรมาเยอะเต็มหมดเลย สวัสดีวันนี้เราอยู่กับที่โบสถ์เล็กโบสถ์จิ๋วนั่นเอง เราจึงจะไปเปิดกล่องกันก่อนนะคะ อันดับแรก เปิดได้ของดีนะ ไม่รู้ว่าทุกคนเคยเปิดกล่องได้ปืนไหมนะคะ แต่เราอะเคยเปิดกล่องได้ปืนประมาณ3รอบนะ 3-4 รอบแล้ว คลิปเดียวไม่ได้ วัยรุ่นมันไม่ได้ตา เปิดไฟสูงๆไปเลย ช่วยด้วยค่ะเตอร์มา เดี๋ยวได้ค่ะ ไอ้ที่เดี๋ยวก่อนมันเขาไม่ได้ตามเลือดเรามาหรอกใช่ไหม คงไม่หรอกมั้งคะ เดี๋ยวเราทลายกำแพงตรงนี้ก่อน ว้ายฮันเตอร์มาแล้วมาช่วยตัวด้วย ไอ้เด็ก เดี๋ยวก่อนนะ ไม่ตามเราหรอกก่อน มาแน่นอนมาแล้ว มาแล้วค่ะวัยรุ่น และเราจะวิชาหน้าด้านมานะคะเราจึงจะ ปั่นแมงตรงนี้แหละนะ กิริยาซ้ำซักสู้ สู้ค่ะวันนี้แฮชแท็กคำว่าสู้ อุ้ยอย่าทำหนู วัยรุ่น วัยรุ่นอย่านะวัยรุ่นนะ ฉันรู้นะว่าแกจะวิ่งไปดักนะ โอเคแสงอยู่นี่ มันออกมาแล้ววัยรุ่น เดี๋ยววัยรุ่นจะวิ่งตรงลบตรงหลังเก้าอี้นะคะ <coughs> ไม่ให้มัน ดึงเราเนาะ แล้วก็โดดลงตรงนี้แบบเก๋ๆทุกคน โยต้องการน้ำหอม เอ้ยสวยได้ซื้อน้ำหอมแล้วค่ะ วัยรุ่นได้เงินซื้อน้ำหอมแล้ว แต่ตอนนี้ไม่มีจังหวะซื้อเลยนะคะ เดี๋ยวข้ามหน้าต่างด้านตรงโน้นอีกรอบนึงก่อนอุ๊ย สวยรุ่นนี้ก็หน้าต่างทุกคนมีหน้าต่าง วัยรุ่นวัยรุ่นนี้ก็หน้าต่างวัยรุ่นนี้ก็หน้าต่าง ก็จะจูบแบบนี้แหละไปเรื่อยๆ เออสวยวัยรุ่นสวยครับพี่สวย เฮ้ยเจ้าค่ะเฮ้ยเฮ้ย ว้าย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 วัยรุ่นวัยรุ่นว้ายตรงนี้ว่ามีการหน้าต่างวัยรุ่นว้าย ไอ้ดิ เดี๋ยวนะฮันเตอร์ มันเห็นเราแล้วทุกคน เราจึงจะต้องวิ่งหนีต่อไป ถ้าใครได้ยินเสียงเราต้องขอโทษเป็นอีกอย่าง เอ้ย ต้องขอโทษจริงๆด้วยนะคะ เพราะว่า อันนี้เราไม่มีกล้องอะไรเลยเนาะ ต้องขอโทษจริงๆนะคะ เดี๋ยวเราวิ่งไปโดดลงตรงด้านนี้ มุมด้านนี้เลยก็แล้วกันนะคะ เอาที่เดี๋ยวก่อน ฮันเตอร์หาย ไม่รู้ ฮันเตอร์หาย นั่นนี่ นั่นนี่
ทุกคน หลังจากที่เราเล่นมาสักพักหนึ่งเนี่ย เราก็โดนตบไปแล้วนะคะ หลากหลายรอบมากๆเลย
อันนี้ ก็คือเราเล่นหมดแล้วไง คือจบอะ พี่หวังว่าผู้ติดตามจะหายหมด นั่นไง จริงด้วย มันเก็บผู้ติดตามเราก่อนจริงด้วยวัยรุ่น ไม่นอนกับดักแล้วอะ น่ากลัวชิบหายเลย เราไปเล่นตรงมุมทางนู้นก่อน รอก่อนก็แล้วกันนะ กับดักมันจะไม่หายไป ว้าย กับดักอยู่นี่ก็มีวัยรุ่น อยู่ไหนก็มี ว้าย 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 วิ่งติด วิ่งติด แฮชแท็กคนชอบวิ่งติด ไม่ ว้าย เฮ้ย กดวิ่งไปอันนี้ไม่ทัน นั้นก็ขอใช้เลยละกัน
เอื้อหมด มันหมด มันหมด วัยรุ่นมันหมด
วิ่งสมดแม็กเลยทุกคน แล้วคือกิริยาสามศักดิ์อะไรมันไม่ตีราชาฝ่ายตรงข้ามเลยนะทุกคน คือแบบ ไม่ไหวนะ มันไม่ได้เบ้อ มันไม่ได้เบ้อ กับดักมันก็ยังไม่หายไปอยู่ดีเนาะ โอ้ย ล้มแล้วทุกคน กิริยาสามศักดิ์ทำอะไรไม่รู้วัยรุ่น ช่วยด้วย กิริยาสามศักดิ์เขาโยนเกมค่ะ ช่วยด้วย กิริยาสามศักดิ์โยนเกมอ่ะทุกคน เกมแบบจบเลยอ่ะ ทุกคน คือคนที่เล่นกิริยาสามศักดิ์อะ นางโยนเกมอ่ะทุกคน ก็แบบจบเลยอ่ะ ขอรายงานนะคะ ไม่เป็นไรหรอก ขออนุญาตรายงานโยนเกมนะคะ ขอโทษด้วยนะที่ต้องรายงาน แต่คุณก็ทำเกินไปจริงๆอ่ะ สองคนนี้เล่นดีมาก ไม่ควรจะดี
มันมีเงินเป็นหมื่นแต่ไม่ส่งให้เราเลยเหรอ
น่าจะให้ ถูกแล้วพละ 226 วิ ไม่กอด งั้นเดี๋ยววันนี้ก็ขอลงคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ เอ้ย ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ ย้ำเลย ไลค์ แชร์ Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ลบจดหมาย บ๊ายบาย